สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับก็พบกับผมโค้ชเจนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ8โมงเช้านะครับ8นาฬิกานะครับ วางแผนการเทรดกันนิดนึงนะฮะสำหรับตัวกราฟราคาทองคำนะครับวันนี้นะฮะราคาทองคำก็เบื้องต้นเลยนะครับมีลักษณะของการ sideway นะครับในกรอบ time frame เล็กนะฮะ15 นาทีนะครับส่วน time frame ใหญ่นะครับอย่างเช่น time frame 4 ชั่วโมงนะครับตอนนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับตัวกราฟ1เลยก็คือขึ้นมาทดสอบนะครับบริเวณแนว บริเวณแนว supply zone นะครับแล้วก็ยังไม่สามารถ break out ขึ้นไปได้นะฮะทีนี้เนี่ยเรื่องของแผนเทรดนะครับหลังกราฟ test แล้วไม่สามารถ break out เนี่ยนะครับหนึ่งเลยก็คือเราจะมองเรื่องของการย่อปรับฐานนะครับอย่างที่ผมได้แชร์ไว้เมื่อวานเนี่ยนะครับนะเรื่องของการย่อปรับฐานนะครับนะแล้วเราจะเข้า short ตรงไหนนะครับถ้าหากว่าตัวกราฟยังไม่ทำ high ใหม่เหนือราคา high ก่อนหน้านะครับตรงนี้เราหาจังหวะเข้า short นะครับในจังหวะปรับฐานของเขานะครับ time frame 15 นาทีและ time frame 30 นาทีเนี่ยจะเป็นกรอบที่เราจะดูในตอนนี้นะครับ นะฮะทีนี้นะครับกรอบพักฐานของเขาเนี่ยนะครับผมจะใช้ Fibo นะครับดูว่า นะครับแนวไหนบ้างนะครับนะจะเห็นว่าโซน Fibo 50 นะครับในกรอบ time frame 30 นาทีเนี่ยนะครับจะอยู่ที่บริเวณ 2,343 นะฮะแล้วก็ 38.2 เนี่ยนะครับ 2350 นะครับแล้วก็ 61.8 เนี่ยอยู่ที่โซน 2333 นะครับก็ถือว่าเป็นระดับราคาสำคัญแล้วก็เป็นกลุ่มนะครับที่มีโอกาสเกิด นะครับแท่งเทียนกลับตัวขึ้นต่อนะครับบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นกรอบนี้เนี่ยจะเป็นกรอบที่นะครับเราจะดูนะครับนะสำหรับฝั่ง buy หรือว่าการ follow ตามแนวโน้มนะครับแต่ว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยนะครับอาจจะหาจังหวะนะฮะเข้า sell กันก่อนนะครับทีนี้นะฮะตัวกราฟในกรอบ time frame 15 นาทีนะครับสำหรับการเทรดแล้วก็นะครับเก็งกำไรระยะสั้นในช่วงเช้านะครับผม จะอยู่ที่บริเวณนี้ นะครับแล้วก็ stop loss เนี่ยจะอยู่ที่โซน 2372 นะครับนะเหนือราคา high ก่อนหน้านะครับแล้วก็แผนเนี่ยจะเป็นแผน sell นะครับที่ 2364 2365 นะครับนะ โดยมี stop loss ที่เหนือราคา high นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ take profit นะครับตามกรอบนะ นี่เลยนะครับ จะเป็นแผนเทรดระยะสั้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะหาจังหวะ sell ลงมาก่อน แล้วก็รอดูว่าจะมีแท่งกลับตัวบริเวณแนว support zone หรือว่าแนวกลับตัวตามกรอบ Fibo นะครับด้านล่างไหมนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นกรอบในการเทรดในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นแผน sell สำหรับตัวกราฟราคาทองคำนะครับ นะฮะในช่วงเช้านะครับ sell สั้นๆกันก่อนนะครับ TP ก็จะเป็น 2351 นะครับ นะฮะ2342 นะครับ แล้วก็ 2333 นะครับ ตามกรอบเลยนะ ครับเดี๋ยวผมขอแชร์เพื่อนๆสักครู่นะครับนะ ทีนี้นะครับวาง sell แล้วนะครับนะกรอบเรื่องของการพักตัวปรับฐานเนี่ยใน วันนี้เนี่ยนะครับนะถ้าเกิดว่าถึงโซนแต่ยังไม่มีเรื่องของรูปแบบกลับตัวขึ้นอย่าเพิ่งเข้า buy นะครับให้มองฝั่ง sell ก่อนเพราะว่าตัวกราฟเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามีการสร้างราคา high ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆในกรอบ time frame 15 นาทีนะครับส่วน time frame 30 นาทีเนี่ยฟอร์มมาในลักษณะของตัว double top นะครับ pattern นะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของการ break entry ลงนะครับนะเรื่องของ chart pattern เนี่ยสำคัญนะครับนะถ้าเบรกลงได้มีโอกาสร่วงต่อค่อนข้างไกลนะครับนะให้ระมัดระวังตรงนี้สำหรับคนที่จะ buy นะครับ หรือการ break low เนี่ยก็ถือว่าเป็นการยืนยันเรื่องของการปรับตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นราคา low ตอนนี้จะอยู่ที่โซน 2357 ถ้าเบรกได้นะครับโอกาสร่วงต่อมีค่อนข้างสูงนะครับนะแล้วก็แนวปรับฐานนะครับหรือว่าแนวที่มีโอกาสที่จะเกิดแท่งกลับตัวจากลงเป็นขึ้นเนี่ยก็ให้ดูที่โซนนี้ตามกรอบนะครับ2350 2342 2333 ตัวนี้จะถือว่าเป็น key level สำหรับวันนี้นะครับในการเทรดเพราะฉะนั้น1นะครับถ้ากราฟไม่ทำ high เหนือ 2372 เน้นไปที่ฝั่ง sell 2นะครับถ้ากราฟลงมาที่โซน 2350 ถึง 2333 เนี่ยดูว่าจะมีแท่ง rejection ไหมถ้ามีก็หาจังหวะนะครับเข้าซื้อนะครับบริเวณนี้นะครับนะส่วนกรอบแนวรับแนวต้านนะครับในกรอบ time frame 1 ชั่วโมง นะครับตอนนี้แนวรับแนวต้านอ้างอิงนิดนึงนะครับจากบริเวณแนว support นะครับแล้วก็แนว resistance เนี่ยนะครับนะแนวต้านนะครับเป็นแนว supply ก็คือ 2374 นะครับนะ72 73 74 โซนนี้ถือว่าเป็นโซนแนวต้านแล้วก็เป็นแนว supply ก่อนหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่ามีความสำคัญนะครับถ้ากราฟยังไม่ทำ high เหนือบริเวณนี้มีแนวโน้มปรับตัวลงนะครับส่วนแนวรับนะฮะแนวรับเนี่ยจะมี 2352 นะครับแล้วก็ 2330 นะครับแนวรับตามกรอบ time frame 1 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆเทรดเดอร์เนี่ยโฟกัสทีละกรอบนะครับนะแนวรับแนวต้านนะครับนี่เลย แนวต้านก็คือเส้นสีแดงด้านบนนะครับแล้วก็แนวรับเส้น นะครับสีขาวๆด้านล่างเนี่ยตรงนี้นะครับที่ผมวงเอาไว้ให้นะครับก็ถือว่าเป็นแนวรับในตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับโมเมนตัมฝั่ง sell ยังมีมาเรื่อยๆนะครับแรงขายแต่แล้วก็แท่ง sell เนี่ยนะครับถือว่าซ้อนแรงขายออกมาค่อนข้างเยอะนะครับในตอนนี้นะครับแล้วก็บวกกับ volume sell ที่ออกมาในช่วงเช้าวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับนะ ก็ถือว่าเริ่มมีการวางออเดอร์มาเรื่อยๆแล้วนะครับ โซนที่เทรดเดอร์เปิดออเดอร์ตอนนี้จะเป็นโซน 2365 2364 นะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นโซนที่เทรดเดอร์เริ่มเข้า sell ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการ test แนวราคา lower high นะครับก็มีไม้ sell ออกมาเรื่อยๆในตอนนี้นะครับส่วน stop loss ก็จะเป็นเหนือราคา high นะครับ take profit ตามกรอบนี่ก็จะเป็นมุมมองในการเทรด Forex ทองคำในวันนี้กับผมโค้ชเจนะครับก็มีอัปเดตนะครับข้อมูลข่าวสารนะครับในกลุ่มเทรดนะครับทุกวันนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันเย็นนี้ครับสวัสดีครับ